เปิดให้ลงทะเบียนสำหรับร้านค้าคนละครึ่ง plus วันนี้วันแรกต้องบอกว่าคึกคักจริงๆคุณผู้ชมฮะทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้ไปตรวจเยี่ยมนะร้านค้าที่มาลงทะเบียนคนละครึ่ง
ค่ะ
plus ปรากฏว่าเสียงตอบรับดีมากแต่ละร้านเขาบอกว่า
อืม
ก่อนหน้านี้คือเคยเข้าร่วมแล้ว
ค่ะ
แล้วขายดี
อา
นะคือคนก็อยากจะใช้เงินใช่ไหมล่ะเพราะเหมือน้กับว่าเราได้ซื้อสินค้าในราคาแค่ครึ่งหนึ่งเพราะว่ารัฐช่วยจ่ายให้ครึ่งหนึ่งใช่ไหมนี่ฮะนายเอกนิติ
โอ ค่ะ
นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ลงไปที่ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังครับพ่อค้าแม่ค้าให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมากสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐนะครับโดยนายเอกนิติก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยหวังให้โครงการคนละครึ่ง พลัส เป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญนะครับในการฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเน้นตามแนวทางกระตุ้นสั้นได้ผลยาวกระจายตัวซึ่งไม่เพียงช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนแต่ว่ายังส่งเสริมให้เงินเนี่ยหมุนเวียนลงสู่ระบบเศรษฐกิจฐานรากอย่างทั่วถึงแล้วก็ย้ำว่ารัฐจะอำนวยความสะดวกให้กับร้านค้าทุกกลุ่มที่เข้าเกณฑ์สามารถลงทะเบียนได้อย่างทั่วถึงแน่นอนไปฟังเสียงกันครับ
วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่เปิดลงทะเบียนร้านค้าของโครงการคนละครึ่ง plus นะครับก็วันนี้ทางทีมงาน ได้มาลงที่ตลาดหลังกระทรวงการคลังนะครับเพื่อ ให้ร้านค้าได้รับทราบนะครับวันนี้ถือเป็นวันแรกก็อยากเชิญชวนร้านค้านะครับ ที่อยู่เข้าเงื่อนไข สามารถเข้าโครงการคนละครึ่ง plus ได้นะครับก็โครงการวันนี้เราเริ่มลงทะเบียนร้านค้าตั้งแต่วันนี้วันแรกนะครับ 15 ตุลา ลงทะเบียนไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ 19 ธันวาคมนะครับร้านค้าทยอยเข้ามาลงทะเบียนได้นะครับ
ไปฟังแม่ค้ากันบ้างค่ะแม่ค้าขายผลไม้ที่ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังบอกว่าดีใจจังเลยที่โครงการคนละครึ่งกลับมาอีกครั้งนะคะจากประสบการณ์ของแม่ค้าท่านนี้บอกว่ารอบแรกเนี่ยโอ้โหขายดีมากหวังว่ารอบนี้จะขายดีมากเช่นเดียวกันไปฟังเสียงแม่ค้ากันค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ
ค่ะเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงคะยอดขายมันเพิ่มขึ้นไหมคนสนใจ
ขายไม่ทันเลยค่ะ ขายดีมากค่ะ
ค่ะ
ขายดีมากแต่มันจะมีแบบดูเงินไม่ทันแค่นั้นเองเป็นปัญหาอยู่นิดนึงค่ะเพราะลูกค้าจะลุมซื้อเยอะมากค่ะ
ค่ะ วันนี้ลงทะเบียนมาแล้ว
ยอดขาย
ได้ลงหรือยังได้ลงทะเบียน
เตรียมอัพเรียบร้อยแล้วเตรียมลงหลังจากท่านรัฐมนตรีมาเนี่ยแหละค่ะจะลงแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ
น้องเขาทำให้แล้ว
คาดหวังอย่างไรกับ ก่อนหน้านี้ที่แบบเศรษฐกิจมันอาจจะซบเซาพอมีคนละครึ่งคิดว่ามันจะเป็นยังไงคะ
ต้องยอดเยอะแน่ๆเลยค่ะต้องขายดี
แหมอยากจะไปช่วยนับเงินจังเลย
อืม
บอกว่าเงินเข้าเนี่ยกดไม่ทันเลยนะคะ
<laughs>
โครงการคนละครึ่ง plus ค่ะก็เปิดให้ลงทะเบียนนะสำหรับร้านค้าคุณผู้ชมคือ 15 ตุลาคมจนถึง 19 ธันวาคม 2568 ครอบคลุมผู้ประกอบการหลายประเภท ทั้งร้านอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป มีร้านนวดสปาทำผมทำเล็บ ผู้ให้บริการขนส่งสาธารณะ ร้านค้าธงฟ้าราคาประหยัด วิสาหกิจชุมชนและกองทุนหมู่บ้านค่ะ รวมไปถึงนิติบุคคลขนาดเล็กที่มีรายได้ไม่เกิน 1.8 ล้านบาทต่อปีนะคะ ก็เข้าไปดูรายละเอียดโครงการกันได้ ส่วนผู้ประกอบการที่เคยเข้าร่วมโครงการมาอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เคยเข้าร่วมไปแล้วก็สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินได้เลยทันที ส่วนผู้ประกอบการรายใหม่ก็ยื่นสมัครผ่านสาขาของธนาคารกรุงไทยได้ทั่วประเทศ โดยต้องมีการประกอบกิจการที่สามารถตรวจสอบได้ กรณีที่ไม่มีข้อมูลในฐานข้อมูลภาครัฐอาจต้องผ่านการตรวจสอบยืนยันจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ แล้วก็นำเอกสารไปยื่นค่ะ ผลจากการดำเนินโครงการที่ผ่านมาได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม ทั้งร้านค้าประชาชน เพราะฉะนั้นในรอบนี้รัฐบาลคาดหวังว่าคนละครึ่ง plus จะสานต่อความสำเร็จช่วยกระตุ้นกำลังซื้อช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ร้านค้าและผู้สนใจค่ะสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เว็บไซต์ www.konlakrungplus.com หรือสอบถามข้อมูลผ่านสายด่วน 02 111 1122 และ 02 111 1111 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันค่ะ
ส่วนประชาชนนะครับให้เตรียมความพร้อมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังหลายคนน่าจะมีอยู่แล้วบางคนไม่เคยเข้าร่วมคนละครึ่งก็น่าจะใช้ซื้อสลากกินแบ่งนะ 80 บาทใช่ไหมถ้าเกิดมีแล้วคุณเคยเข้าร่วมคนละครึ่งแล้วเนี่ยคุณกดเข้าไปได้เลยมันจะมีแบนเนอร์เนี่ยให้คุณเข้าไปกดรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่
ค่ะ
20 ตุลาคมถึง 26 ตุลาคมตั้งแต่ 6 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะฮะส่วนใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเนี่ยก็จะต้องตรวจสอบผลการลงทะเบียนนะผ่าน SMS และแอปพลิเคชันเป๋าตังเช่นกันนะคือพอ เห็น SMS ว่าคุณเนี่ยได้รับสิทธิ์ก็เข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็กดแบนเนอร์คนละครึ่ง พลัสได้เลยแล้วก็เราไปเริ่มใช้จ่ายกันตั้งแต่ 29 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2568 วันหนึ่งเนี่ยก็จะจำกัดนะฮะก็คือไม่เกิน 200 บาทใช่ไหมหมายถึงว่าเราเนี่ยจ่าย200รัฐช่วย200
200 บาท ใช่ค่ะ ก็สามารถที่จะใช้ได้ไม่เกิน 200 บาท ถ้าอยู่ในระบบภาษีได้ 2,400 นะคะ
ครับ
ถ้าไม่อยู่ในระบบภาษีได้ 2,000 บาท เดี๋ยวรายละเอียดสำหรับประชาชนทั่วไปใกล้ๆวันที่ 20 เราจะได้มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ